คุณพระ
โอ้โหตัวเดียวอะไรสองตัวพี่
มีกำทอง
ผมครับไปแล้วหาของที่อื่นก่อนแล้วกันค่อยไปช่วย
โอ้ คุณพระเรียกตัวเอง อาฮ่าอาฮ่า อาฮ่าได้เล่นได้เล่น ทำไมหลวงพี่มีคิ้วเหรอ วัดสแมงเขาอนุโลมครับผม เอาไว้ยักคิ้วให้สีกาครับ ส่งซิกให้สีกาได้รับรู้แบบ กุฏิว่างเนาะ <laughs> แต่32คน สวัสดีครับหลวงพี่สวัสดีโยมอนุมา สวัสดีจ้าอุ๊ยมีคนขอดูดาว โอ้ยยอไม่มียา โอ้โหไม่ตาย ไม่ตายโยม
มีตัวเพิ่งลงใหม่ข้างหน้าเลยตู้ชุบ
ไม่นี่มันชุบขึ้นมาไม่มีของ
ตุย น้องตุย
อยู่ชั้นล่างอ่ะ
หลัง
นี่เนี่ย
กูไป
อ่ะหาย
เจ็บ ดาว
สรุปอาตมาไม่ได้สักคิว เอ้ยมีตัว โกดังยิงมาจากโกดัง เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เขียวไม้
หลวงพี่น่ากลัวกว่าผีอะครับผม
แถวนี้แหละ
ครับโยม ฮะ ไอตีปลาฉลามอะ ดาวหนึ่ง ดาวสอง โอ้เกือบตุย
มันจะวิ่งลงมาสองตัว
เกือบตุยแล้วโยม ใส่จีวอลเล่นเกมได้เหรอนี่ไม่ใช่จีวอลนี่มันชุบโกโกวาคิมิสึนีดา ทำอะไรมาหัวบุบ <laughs> ตีกับเด็กวัดครับ <laughs> อ้ว
เฮ้ย
มา
โหยเกือบตุย
หมาวิ่งหมา สองตัว
ตัวบนบ้านเล่นเป็นอยู่อ่ะ
ลงมาแล้วตัวนึง
ตามมันอยู่ตรง airdrop สองมันอยู่ตรง airdrop
ดาวหนึ่ง
เฮ้ยเปลี่ยนปืนผิด
เอาไปกิน
โอ้โห
ลูกประคำทองค
วิที่เป็นตา
โอเคครับ
โอ้ไอวอดเอออีกแล้ว วิที่เป็นนะคะบนลงบนบ้านเนี่ยเตียง
น็อต โกเอาดีกว่า น็อตเอามาอีกทางนึงละ กลับเข้าไปแล้วน็อต
อะไรพี่อะไรแล้ว
ตัวเดียวอะ
ไม่แน่ใจว่ะพี่
คุณพระ
โอ้โหตัวเดียวอะไรสองตัวพี่
มีกำทอง
ผมครับไปแล้วหาของที่อื่นก่อนแล้วกันค่อยไปช่วย
โอ้ คุณพระเรียกตัวเอง อาฮ่าอาฮ่า อาฮ่าได้เล่น ได้เล่น ได้เล่นครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เหมือนเราจะลืมรถไว้ไหนหรือเปล่า
เขาดัก ดักไหม
ตามเอาของอยู่นี่ก็ได้เอาของอยู่นี่
โอ้ย
อยู่ไหนวะอยู่นี่อยู่ไหน มึงอยู่ไหน
เอาขาวเนี่ย
โอ้โหลูกซองกากๆทั้งนั้นเลย ออกก่อนออกก่อนออกก่อนหายึดวงก่อนหายึดวงก่อน หายึดวงก่อนนะโยม
พี่
อย่าพึ่งไฟนะโยมอย่าพึ่งไฟนะ ถือเซนอยู่ห้ามกดเป็นฟืนเป็นไฟ เนี่ยมีปืนกระโหลกกะลาอยู่ในซากอยู่เนี่ย
แต่ผมมีปืนอยู่ ผมมีของขายแค่ไอวอล
เอาบนบ้านนะลูกหนึ่ง
นั่นผมวิ่งไป โยมจี้ต้องการให้หลวงตาเต้นมาเลยครับ
เอ้า เวละ บนเขามีตัวหนึ่งอะเหล็ก เฮ้ยน็อต ลบก่อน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  มันมีตัวห้อยมีตัวห้อยขวาตรงนึง อุ้ยเกือบตายเกือบตาย
ดาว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 ตัวที่ตายยิงกันดาว
เอ้าคนละตัวหรือเปล่า ซ้ำได้ไหม
พี่
ดาวตรงไหนเนี่ย
มัน ชุบกันแล้วออกมาชาร์จตาย
โอ้โหไม่บอก มีตัวช้ากูนะ
อุ้ย พี่เด็ดระวังพี่ผมรู้ตรงไหนยิงพี่
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งซากดาว ครบบนบ้านหน่อยครบบนบ้านหน่อย
ได้พี่ได้เดี๋ยวครบได้อยู่ต้องให้มันขึ้นมา ให้วิ่งมาเลยพี่มันวิ่งเข้าไป
หลังต้นไม้ตัวหนึ่ง ดาวหนึ่ง
สองตัวเลยว่ะ
ดาวหนึ่งแล้วดาวหนึ่งแล้ว
มันจะออกมาช่วยเพื่อนแน่เลยพี่ตาระวังนะ ตอนแรกมันอยู่บนบ้านอะที่ผมเห็นอะ
โอเคโอเค รอเลยรอเลย ดาวอีกหนึ่ง
เหลือตัวห้อย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว อยู่บนบ้านกระโดดลงมาแล้ว เฮ้ยไม่โดน ข้างนอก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 โอ้โหไอ้กระจอกไอ้กจอกไอ้กระจอกทำเป็นแอคไอ้กระจอก
ตายเลย
การทองไม่ได้ตึงอะไรหรอก มาดิ ใส่สบงแล้วต้องพลังอ่ะ มาดิกระจอก
หลวงตาใจเย็นหลวงตาหลวงตาบวชอยู่หลวงตาใจเย็นหลวงตาใจเย็น
นึกว่าจะแน่
ถือศีลอยู่ห้ามกดเป็นฟืนเป็นไฟ
อมิตาพุทธอมิตาพุทธพิษพิษ ปะโถเอ้ยกูนึกว่าจะแน่ ทำเป็นแอคโอ้โหแบกสาวยังไม่ไหวอย่ามันเล่นเถอะ
กระจอก กระจอก ไม่ได้ตึงอะไรดอก ไก่อะวิ่งวนไปวนมากระจอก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 
โอ้ ทำ
ไม่ได้แต่วิ่งหยอกเลย
ทำทรงยืนเต้นปะโถชักกระตุกได้แค่นี้อ๋อ ปะโถ
ถือศีลอยู่ห้ามกบเป็นฟืนเป็นไฟ